การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 นาย Sundusit Chaokholdee ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ประวัติส่วนตัว นาย Sundusit Chaokholdee เกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2536 อายุ 29 ปี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากแผนกวิทย์คณิต โรงเรียนเมืองมายวิทยา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ด้านการสอน ได้จัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 คาบต่อสัปดาห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 9 คาบต่อสัปดาห์ รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 2 คาบต่อสัปดาห์ รายวิชานวัตกรรมและทักษะอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 4 คาบต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 1 คาบต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงสอน 20 คาบต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย 1. งานส่งเสริมวิชาการ 2. งานวิชาการช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 3. โรงเรียนสุจริต 4. โครงการพัฒนาโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ Connect ED 5. โครงการเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา 6. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หมวดที่ 1 การปฏิบัติตน องค์ประกอบที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ และข้อกำหนด มีการมาทำงานตรงต่อเวลา และเข้าสอนตรงต่อเวลา มีการแต่งกายถูกต้องเหมาะสม องค์ประกอบที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมให้กับผู้เรียน ส่งเสริมในเรื่องของระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ มีความกตัญญู รู้จักการให้ การเสียสละ และการมีจิตอาสา องค์ประกอบที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร มีการปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 5 ด้าน มีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โคกหนองนาป่าไผ่โมเดล และมีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวคิด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข องค์ประกอบที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น และรักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู องค์ประกอบที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีความคิด มีความกล้าแสดงออก หมวดที่ 2 การปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 2.1 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีการบันทึกแผนหลังสอน และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2.2 สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างสื่อออฟไลน์ สื่อออนไลน์ และมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี 2.3 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบสอบถาม แบบฝึกหัด การสังเกตการทำงานเป็นทีม การสังเกต การสัมภาษณ์ และการสังเกตจากคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2.4 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การสัมภาษณ์ มีการติดตาม การให้คำปรึกษา และการแก้ปัญหาร่วมกันกับคณะครู องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยใช้หลัก 3 ส 2S ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย ได้ความรู้ และได้เรียนรู้ทักษะ องค์ประกอบที่ 3 การพัฒนาตนเอง 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมสัมมนาทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ มีการพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพผู้เรียน และพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม องค์ประกอบที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ช่วยเหลืองานโครงการ กิจกรรมต่างๆ ที่สถานศึกษาและเครือข่ายจัดขึ้น องค์ประกอบที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา 5.1 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติงานทางวิชาการ เอกสารทางวิชาการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. งานอื่นๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ประสานงานเกี่ยวกับวัด บ้าน และโรงเรียน และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน องค์ประกอบที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมภายในชั้นเรียน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นหาข้อมูล และศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเองทางด้านภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณครับ